ผมขอย้อนสักสองเรื่องแล้วกันในเชิงเทคโนโลยีนะครับคราวนี้คอนเทนต์ผมมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงเกิดร้านที่เป็น Pick and Go นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มทำงานกับทาง Lotus เนี่ยมาเป็นปีแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีความท้าทายหลายเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืน ไม่ใช่เราโตอย่างเดียว แต่ว่าชุมชนรอบๆข้างนะครับซัพพลายเออร์เราทั้งหมดเนี่ยต้องโตร่วมกับเรานะครับนั่นคือเรื่องของ sustain นะครับเรื่องที่สองถ้าทุกท่านจะเห็นเนี่ยจริงๆแล้วกระบวนการในการค้าปลีกเนี่ยมันมีความซับซ้อนมาก หลายขั้นตอนมาก แต่ทำยังไงมันถึงจะ seamless ทำยังไงมันถึงเป็นผืนเดียวกันนะครับทั้งลูกค้าที่เข้ามาใช้งาน และทั้งตัวเราเองที่เป็นผู้บริหารจัดการธุรกิจด้วยนะครับนั่นคือเรื่องที่ 2 เรื่องสุดท้ายเรื่องที่3เนี่ยสำคัญมาก คือเรื่องของ specific หรือเราเรียกว่า personalize สมัยนี้เนี่ยเรามีความชอบไม่เหมือนกันนะถ้าทุกท่านจะเห็นเราเดินเข้ามาเนี่ยในสินค้า 20,000 กว่า SKU เนี่ยเราอาจจะชอบบางกลุ่มของสินค้า ซึ่งก็เป็น unique ที่เราใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการ offer เรื่องของการนำเอาสิ่งที่เป็น personalize เนี่ยไปสู่ทุกคนเนี่ยอันนั้นคือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ คราวนี้เราทำงานร่วมกับ Lotus มาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ซึ่งใน 1 ปีนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าเราทำอะไรอยู่บ้าง จริงๆแล้วแพลตฟอร์มด้านหลังเนี่ยที่เป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะ รวมถึงปัญญาประดิษฐ์ รวมถึงเรื่อง Cloud Service ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกแพลตฟอร์มอันนี้ว่า True Virgo AI นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะส่วนของอุตสาหกรรมค้าปลีกนะครับ
ค่ะ
สาเหตุคือว่ามันมีcharacter หลายเรื่อง
อา
ที่มันจะเข้าใจอุตสาหกรรมค้าปลีกนะครับ
ค่ะ
คนเดินมาแบบไหนเดินแล้วชอบอะไรไม่ชอบอะไร ต้องบริหารจัดการธุรกิจเพื่อให้เซิร์ฟคนอย่างไร นี่คือค้าปลีกเลยนะครับงั้น
อืม
Virgo AI เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในหลายภาคส่วนในปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่คุณเอได้เรียนไปแล้วนะครับ บริหารจัดการชั้นวางสินค้านะครับ บริหารจัดการพลังงานนะครับ บริหารจัดการ Resource นะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าเรารู้ว่าคนเข้ามาในแต่ละช่วงเวลาช่วงไหนมากหรือน้อย เราสามารถเอาคนมาดูแล
ค่ะ อืม
คนที่เข้ามาช่วงเยอะๆได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับที่ใช้ Virgo AI เข้ามาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการรูปแบบของความเข้าใจนะครับ ว่าลูกค้าเดินเข้ามาแล้วอยากได้อะไร อันนี้ถ้าทุกท่านจะเห็นเนี่ยอย่างจอด้านหน้าที่เป็นจอใหญ่ๆ outdoor ที่อยู่ด้านหน้าเลยเนี่ย อันนั้นก็ผ่าน Virgo AI เพราะเรารู้ว่าเราจะ display content อะไรนะครับ ที่จะตอบโจทย์การใช้งานในแต่ละช่วงเวลาด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมมีให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้ว Virgo AI เนี่ยมันคืออะไรบ้ บ้างข้อแรก content ตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้า นะครับ อันนี้คือผ่านสมองนะครับของร้านที่เป็น Virgo ปัญญาประดิษฐ์ AI ที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งอันนี้จะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะ
อืม
display content อะไรนะครับ
ค่ะ
ฝนตก แดดออกเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดา ช่วงเวลาไหนเนี่ยทุกอย่างจะ learning นะครับให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
อืม
ตัวที่ 2 เลยเนี่ยคือเรารู้ว่าคนที่เข้ามาใช้เวลาในร้านเนี่ยเขาใช้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ใช้แล้วได้ประโยชน์หรือเปล่า ซื้อของแล้วได้สิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ อันนี้เราเรียกว่า Store Analytics นะครับ แต่นี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้เก็บเป็นบุคคลนะครับ เราเก็บเป็นภาพรวมของเทรนด์นะครับ เรื่อง PDPA นี่100%เราไม่ได้เก็บส่วนบุคคลนะครับ เราเก็บภาพรวมทั้งหมดนะครับงั้นเราจะรู้ว่าเราจะปรับปรุงร้านยังไงให้ได้ประโยชน์นะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการจัดการบริหารสินค้าและก็สินค้าที่อยู่บนชั้นวาง หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ก่อนที่ระบบนี้จะ implement เนี่ย จริงๆแล้วเราเดินหลายรอบมากน้องๆเรา รอบแรกเดินมาดูว่าอะไรขาดนะครับ จดใส่กระดาษนะครับ ก็เดินกลับไปหลังร้าน หยิบของมาเติมนะครับ กระดาษหายเดินกลับไปจดใหม่ หลังจากที่เติมรอบแรกรอบที่ 2 ของขาดอีกแล้ว พวกนี้คือ process ที่มัน complex แล้วก็ซับซ้อนมาก ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ AI เป็นคนจัดการ เมื่อไหร่ของขาดบอกเลยครับ มีรูปให้ด้วย เดินหยิบมาเติมได้ทันที เป็นคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาทำงาน ก็รู้ว่าเป็นสินค้าตัวไหน เพราะเรามีรูปให้ด้วยนะครับ พวกนี้คือบริหารจัดการสินค้าให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยคือแจ้งเตือนเรื่องสต็อกนี่ผมบอกไปแล้ว อีเวนต์วันนี้นะครับ ท่านเอาเป๊ปซี่ไปวางอยู่บนน้ำปลาชั้นเนี่ย มันรู้นะครับ เพราะว่าท่านวางผิดที่นะครับ อันนี้ผิด planogram นะครับ เราเดินกลับมา correct มันได้ทันทีนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของพลังงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ นอกจากที่ใช้โซลาร์เซลล์ solar rooftop แล้วเนี่ย เราใช้ Virgo AI เนี่ยบริหารจัดการอุปกรณ์ที่มีเฉพาะค้าปลีกแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น ตู้แช่นะครับ ตู้แช่เรามีเป็นหมื่นตู้นะครับ ทั้งหมดของ Lotus ทำยังไงถึงจะรู้ว่าตู้มันผิดปกติ กินไฟเกินกว่าที่มันควรจะเป็น และเข้าไป fix ปัญหาได้ทันทีนะอันนี้ก็เป็นระบบของ Virgo AI นะครับ คราวนี้เรามาถึงพระเอกเรานะครับ ก็คือ Unmanned ทุกท่านจะเห็นทั้งหมดของเทคโนโลยีเนี่ย เรามั่นใจว่าการที่เรา custom เทคโนโลยีร่วมกับ Lotus ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ เทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ต้องใช้ความชำนาญของคนที่ทำธุรกิจนะครับ Lotus เองก็เป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจค้าปลีกนะครับ แล้วก็มี store ที่หลากหลายมาก มีลูกค้าที่หลากหลายมาก มีสินค้าที่หลากหลายมาก มันเลยทำให้เราสามารถต่อยอดนะครับเทคโนโลยีบวกกับความชำนาญของคนทำธุรกิจที่มีความชำนาญเนี่ยออกมาเป็นนวัตกรรมได้นะครับ ซึ่ง Unmanned Store เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงนะครับของการที่นำเอา Virgo AI เข้ามาสร้างประสบการณ์ใหม่ เข้ามาช่วยเหลือนะครับการบริหารจัดการธุรกิจนะครับ หลายท่านอาจจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเป็น Unmanned เดี๋ยวคงมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับ แล้วก็ได้ลองใช้จริงด้วยนะครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้มันเหนือกว่า self checkout นะครับ เพราะมันไม่มีเช็คเอาท์นะครับ สแกนเดินเข้าไปหยิบของ เดินออกจบเลยนะครับ อันนี้คือขั้นสุดของ Automate Store นะครับ และสิ่งที่มันเป็นขั้นสุดเพราะว่าอนาคตอันใกล้เนี่ย อย่างที่ผมเรียนว่าธุรกิจค้าปลีก challenging อันหนึ่งเลยความท้าทายคือการ personalize อนาคตอันใกล้ท่านสแกน True Money ท่านจะได้โปรโมชั่นเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ อยู่บนมือถือ แล้วเดินไปหยิบได้เดินออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือ instant response ที่เราพยายามจะทำให้มันเกิดขึ้น เพราะคนสมัยนี้เวลาการรอเนี่ยสั้นลงนะครับ อยากได้อะไรที่มันทันทีนะครับ แล้วก็รวมไปถึงความเข้าใจนะครับเรื่องการบริหารจัดการทั้งหมด ด้านหลังนี้เนี่ยสินค้าทั้งหมด 400 รายการก็จะเป็น Electronic Price Label เป็น Digital Price Tag ทั้งหมด มีเซ็นเซอร์ มีกล้องทุกอย่าง Capture นะครับ เดินหยิบเลือกตามใจชอบ แล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าให้ทุกท่านเห็นภาพเนี่ย มันคือการต่อยอด Virgo AI เป็นอีกหนึ่ง use case ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลองควบรวมกันทั้งหมดเนี่ย มันจะทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันได้ประโยชน์มากกว่าเดิม เมื่อก่อนการลงทุนเทคโนโลยีการคุ้มทุนจะใช้เวลา แต่ทุกวันนี้ถ้าทุกท่านสังเกตเนี่ยเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันใช้ได้ทุกๆภาคส่วนเลยนะครับ ผู้ประกอบการใช้ได้ ลูกค้าใช้ได้ซัพพลายเออร์ใช้ได้ คนอยู่ใน value chain ทั้งหมดใช้ได้ งั้นลงทุน100 บาทวันนี้เนี่ยความคุ้มค่ามันสูงมากแล้วมันคุ้มทุนเร็วมากนะครับ ผมว่าเดี๋ยวยังไงเปิดวิดีโอให้ดูนิดนึงดีไหมครับว่า Pick and Go เราเนี่ยทำงานยังไงแล้วมันมีความ Amazing ยังไงครับ
ได้เลยค่ะขอชมนิดนึงค่ะ
เชิญเลย ครับ
สบายมากๆเลย พอเห็นทางด้าน